มาต่อกัน เริ่มไหม
งองอขึ้นเรื่อยๆคือว่า
เริ่มไหม เอาของกูมา
มันเริ่มงององอขึ้น งอ งอแน่ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ ขอนั่งนั่นแน่
โอเค เลื่อน
หนาวลิคิด
โอ้ยอย่ามาลิคิดลิคิดอยู่นี่
หนาว
ผู้ผาอย่าไปบัง
ลิคิด ลิคิด
อย่ามาลิคิดลิคิด
ลิคิดลิเอเอลิคิดลิเอลิคิด
โด
เฮ้ยนี่ยังเนี่ย
ลิคิดลิคิดมันบ่ได้ว่ะ อีออนต้องกินกู
ไอ้วันขาม
อีหยัง มั่วมั่ว ตามึงมันก็กินแนวนี้โอ้โอ้กูลืมมันขามบ่ได้ กูก็มานี้
หมึกเทา พวก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
เร็วๆ
หาตัวที่เก่งที่สุดก่อน
ฟ้าเบียร์เก่งที่สุด เพราะว่ามันมีคนกินเก่ง
เอาเลื่อนยังไวแท้ เอาติละ สลาดสลาดแน่
แต่จ้าได้ไปสองไอออน ไม่ได้จักอัน
เอากูให้มึงกินกูเลยอะ
อันนี้ของผู้ใด
เอี่ย
อันนี้ของผู้ใด
จบเอาไป
อันนี้ของผู้ใดอ่ะ
อันนี้เหลือไว้ครับ
บักครับ
ชิงลูกอมนะจ๊ะ ตากูแมันบ่
อืม
วันหนาวลิกิดลิกิดลิกิดโด
ฟ้าเบียร์ตึงเก่งแล้ว
ลิ
ไอ้จ๊ะ
อ่า
ขั้นผู้ใดแพ้ คนนั้นต้องกินลูกอมขั้นผู้ใดชนะ
อ่า
ของมึงอีแก
ขั้นผู้ใดชนะบ่ต้องกินลูกอมเอาบ่
อ่า ตัวนี้อยากเล่นมั้ง เกมที่สุดเลยตัวนี้
เก่งพอ เอาไปอย่าง โฆษณา
ฟ้าเบียร์ห้าว
เลื่อนยังข่อยว่าหันเลื่อน
ไอ้จ้าเลื่อนเขาหันเดี๋ยวอันก็ถือกิน
เลื่อน สิออนให้อะ สิออนให้
อืม
กูบ่อยากเข้าฮอดอีออนว่ะ
ฮะ
ออนให้นะ
มา
มาลีคิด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 
เลื่อนกลับบ่ได้ เอาตัวใหม่
เอายัง
เอาตัวใหม่อันนั้นมันเลื่อนมันนี่กูก็กินมึงตายอันนี้ของกู โตงุ่มนะของกูโตหงายของมึง
เอา
นี่คือบ่เอาตัวนี้
เอานี่
ตัวมันออกได้ก็บ่เอา
ไม่จ้า มันเดี๋ยวอ่อน
โอเคเหรอ
เดี๋ยวจ้าบ่ไม่ทำกินเลย
อ่ะกิน
เฮ้ยบ่อยนั่น
กินติล่ะ
เจ็ บ
ข้ามมาฟังพี่
เจ็บ
โอ้ยมัวละมัวละสอนไปมื้อวานบ่จำติ
เจ็บ
ต่อ บ่ได้
โอ้ยสี่ตัวเองอะ
มันบ่ได้กูกิน
แต่มีตรงเนี้ยเอาแค่นี้
โอนง่ายขึ้น
อือหือ เนี่ย อย่าสมองมึงดูดิ กูก็กินมึง มึงก็เอาอันนี้
เห็นไหมไม่มีทางเลือกแล้ว
นี่มึงก็เอาอันนี้
มันเหลืออยู่สี่ตัวจะทำยังไง
สี่ตัวพอมึงติฮะ1 2 3 4 5 6 7 8
แปดตัวเองเหลืออยู่จักตัวนะเจ้านะ
ของข่อยบ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ได้คลิป
เลื่อนอันนี้เลื่อนเลื่อน
มึงก็ไม่โดนกิน อ่ะแล้วมึงก็เลื่อนแล้ว
แต่แบบนี้หนูก็หนีได้ไหม
ไปบิ๊กโคลา
อีเหี้ยมันจะเข้าฮอดกู
นี่
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า กูได้แล้ว
อ้าว อ้าว
ไปบิ๊กโคลา
เฮ้ยผู้ผา
เออ
ตามึง
แอะแอะ ไปบิ๊กโคลา
มันตาย
ตายแล้วบ่นี้
ตัวไม่นี่ มึง สมอง
ตัวไหนของหนูเออตัว
อื้อหือ ไม่ใช่แค่ตายแล้วนะ อ่อนมาถูกกิน เพราะว่ามันกินแบบนี้บ่ได้ มันบ่อยไปทางข้าง โคตรสลาดยอดเยี่ยมแต่ มึงอย่าปึกเด้อค่ะ อุ๊ยถอยหลังบ่ได้
บิ๊กโคลา
ได้ว่าได้
เลือกตาแล้ว
อุ๊ยอันนี้ของตัวเอง ตอนแรกอยู่นี่อะ อยู่นี่มันบ่ อ่าตากูมันบ่ เร็วๆผู้ผา มึง เลิกกูมา
เนี่ย
หนูเขาฮอดด้วยแล้ว เขาฮอด
เดี๋ยวหัว
ตอนแรกมึงอยู่ไส
ตอนแรกหนูอยู่หมองนี้ตอนแรกหนูอยู่หมองนี้แม่นบ่ อันนี้
เออ ไปที่มัด
เอื่อยลงไปแล้วบัดนี้หนูก็ลงมาพี่เลย
เอาติล่ะ
เอายัง
แล้วแม่เลยว่าเนี่ย
เอา เลื่อน
เอื้อ
เลื่อน
อันนั้นของกู
เอามือ
อย่าพาราเข้าไป ทิม
เร็วๆด
ใช่
ี
ปล่อยเข้าไป
แม่ง เว้ย
หัว
โอ้
นี่มาก่อนนะ
แม่งนี่
เอาเลื่อนดี
ไม่หักขนาดนั้น ไม่หักขนาดนั้นเร็ว
มันสวยปะเนาะ
ยังพอ
ไม่หักขนาดนี้
บ่เอาบ่ให้หา
อีอ่อนเหลือจากตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าเหลือห้าตัว
ไม่หักขนาดเดี๋ยวนี้
บ่เอา
เร็วเลย
บ่เอาบ่ให้หาแค่หนอ
อีหัก
บ่ได้ละ
มาแล้ว
เออ
อะฮะโมอะโมอะฮะโมอะโมอะฮะโม
อย่าหักเดี๋ยวอย่าหัก
มึงเหลือสามโต
เหยียบหลังเลย
หนึ่งสองสามสี่เหลือสี่โตพุ่น
จุดจุด
อันนั้นของกู
อาทิตย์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 
นี่ตรงนี้ของมึง ตาม
อาทิตย์
ดูไหม
อาทิตย์
โอเคมึงไม่โดนตี
เออ
นานไปเก็บเลย น่าขี้ขลาด เก็บให้เบิร์ดมีเศษเท่าใดเก็บให้เบิร์ด บ่เก็บมึง เมืองเลื่อน รู้ทันนะเธออ่ะ กูสิได้กินไก่บ่เนาะ โอ้อันนี้ตัวเองนะ
เร็ว
ซอยนกคุมลีนกคุมลีบิน
เหยียบแล้ว
มาเลยเหยียบโดนๆตัว
ข้ามไปตา ผมกระเทยบ่ฮู้จักนักร้องยิ่งยง คนอะไรจมูกโด่ง เอา กลับบ่ได้กูลืม
บิ๊กโคลาเออ
มันเขาฮอตแหละ
บิ๊กโค
มึงบ่ทันกิน
ลา
เพราะว่ามึงเมียนหันแล้ว
บิ๊กโค
เร็ว
ลา
เร็ว
อะไรวะ
ตัวนี้ล่ะ
ภูผาไปหาพ่อ
ยังพอ
เร็วเลย
แต่เวลาก้มจิต
นั่นหน้าที่ของเจ้าว่าไป
อยู่สีแดงสีดำ
ดำ
อย่าคิดว่าฉันจะ
โดนๆมันสิ
พ่อว่าหมูเลยบอกห้องปสองเขาให้เบิ่งปี
มึงเลื่อนมาฟังผีเบิดแหละ
เนาะ
พ่อใหญ่หนูเหยียบหลังเฮียง
เหรอ โอเค
บ่เป็นหยังพ่อบ่ให้เป็น
มึงเหลือจะตัว สามสี่กูเหลือหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เร็ว
ไม่เหยียบมันก็เป็นเป็ด
กูได้หนึ่ง
บ่เป็
ตัวมันคำ
น
ล้างมาสู่โก
แล้ว
เหยียบเร็ว
เริ่มไหม อีหยัง
เหยียบดีๆ
อีหยัง
เล่นยังได้เพลงอย่าง
แล้วมันเป็นหยัง
ไปโดนๆ
ศูนย์
น้อย
ศูนย์เห็นหยัง
เนี่ย
ย่างไปย่างมาย่างไปย่างมาย่างไปย่างมา
ศูนย์ย่ำ ศูนย์ย่ำ อยากอ้วก
ไป
ฮะ
กินข้าวร้ายไม่อยากอ้วก
หลายหมองใด ได้ปานแมวดม เฝ้าเล่นเดี๋ยวมันสิทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งแล้วนี่ยังบ่พอ
ไป เลี่ยง
ดี
บ่ลงกัน
นี่ดีดีแล้ว
เร็วเข้า
หายเลยอย่าแกล้งพ่อ ไม่หัว
ภูผายามาใส่เอื้อย
หนูสิตีลังกาลงหัน
บ่ต้องมาตีลังกา
ตีละขวม
มานี่เลย
อิหยังพอ
มานี่เลย
แม่หนูพอแล้ว
อ่ะ
มาแล้ว
ไม่อยากให้พ่อกับหนูเป็นปี
เลื่อนต่อ จบแล้วจบแล้วหนึ่งเทศ
ไม่เกี่ยวหรอก
ไปกดหยุดดิ
ไม่อยากให้หนูเป็นปี